มือถือ Android ของใครที่ไม่มีระบบเสียง Dolby Atmos ติดเครื่องมาก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ Android เวอร์ชัน เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ยก็สามารถใช้วิธีที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ในการติดตั้งแอปพลิเคชัน Dolby Atmos เข้าไปปรับปรุงระบบเสียงได้เองเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการนะกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Dolby Atmos เนี่ยนะครับก็เป็นระบบจำลองเสียงรอบทิศทางนะครับ เหมือนในโรงภาพยนตร์นะครับ จะเห็นผลสุดๆเลยถ้าเพื่อนๆใช้หูฟังนะครับ ก็อย่างเครื่องที่ผมจะมาลองทำให้ดูในวันนี้ก็เป็น Android สิบ ที่เป็น MIUI สิบสอง นะครับ เป็นระบบ อของ Xiaomi เขามันก็ไม่มี Dolby Atmos อยู่แล้วนะครับ โอเค ให้เพื่อนๆเนี่ย ติดตั้งแอป Magisk นะครับ Magisk Manager ตรงนี้นะฮะใครที่ root ด้วย Magisk อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะมีโปรแกรมนี้อยู่แล้ว ส่วนใครที่ยังไม่มีแอปตัวนี้นะฮะก็ ไป search ดูใน Google นะครับ มีช่องของคนไทยเนี่ยที่สอนวิธีการติดตั้งแอป Magisk ตรงนี้ไว้หลายตัวเลยนะครับอ่ะถ้ามีแอปตัวนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนมาแตะที่รูปจิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับ จริงๆ คือคำสั่งโมดูลนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาที่ปุ่ม install from storage นะครับ เราจะต้องทำการแฟลชทั้งหมด สาม ไฟล์นะครับ ตามลำดับนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไฟล์เนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ปลอดภัยไร้ไวรัสนะครับ เพราะว่าเป็นไฟล์ที่ผมอัปโหลดขึ้นไปเองใน Google Drive นะครับ ไฟล์แรกเนี่ยเราจะแฟลชไฟล์ที่ชื่อ audio modification library zip นะครับ โอเคนะฮะ ตรงนี้พอเรากดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มทำการแฟลชนะครับ อ่ะเขาจะมีคำสั่ง reboot แต่เราจะยังไม่ reboot นะครับ เราจะ reboot ครั้งเดียวหลังจากที่ติดตั้งครบ สาม ไฟล์ แต่ลำดับการแฟลชไฟล์เนี่ยต้องตามนี้เลยนะ โอเคอ่ะกดมาที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาอันที่ สอง นะครับ Audio Compatibility Database นะครับ เช่นเดียวกันนะฮะ การติดตั้งก็จะเริ่มจาก install ไปนะครับ ตอนนี้จะทำการ flash อ่ารอจนกระทั่งมันเสร็จนะครับ พอมันเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีปุ่ม reboot นะครับอ่ะ เราจะติดตั้งทีละ หนึ่ง ไฟล์นะครับ กับกด back กลับมากดมาที่ install from storage อีกทีหนึ่งนะครับ ไฟล์สุดท้ายแล้วครับ dolby atmos zip นะครับ อ่ะกด flash bar นะครับตรงนี้ก็จะ install ไปนะครับ อ่ะมีขึ้น reboot นะครับ ก่อนที่จะกด reboot เนี่ย ผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันมีไฟล์เข้ามาติดตั้งจริงหรือยัง ถ้าไม่มีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ไม่มี Audio Modification Library ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่มี Dolby Atmos ขึ้นมาเนี่ย ให้เพื่อนๆแตะตรงนี้นะครับ ปุ่มบนบน มุมบนขวานะครับ มันจะเป็นการ refresh module ที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีไฟล์ตัวนี้นะครับ Audio Modification Library ขึ้นมา แล้วก็ Audio ตัวนี้นะครับ Dolby Atmos เนี่ยสำคัญมี สาม ตัวนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆทำการรีบูตมือถือเลยนะครับ ต้องรีบูตก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้ อ่าเมื่อรีบูตเข้ามาแล้วนะครับก็เข้า Android ตามปกตินะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเราจะได้ไอคอนของ Dolby Atmos มานะครับ นี่นะฮะจะได้ไอคอนตัวนี้มา โอเค นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเทสเสียงดนตรีให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาเป็น หยุด เราเปิดเพลงก่อนแล้วเราเปิดแอป Dolby Atmos ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะมีหลายโหมดให้เลือกนะครับ เดี๋ยวนี้ให้เราดูสวิตช์ตรงนี้ก่อนมันเปิดได้ยังเดี๋ยวผมจะลองปิดสวิตช์นะครับ เสียงมันจะ หรี่ลงไปนิดนึงนะครับ เห็นไหมพอปิดเปิดขึ้นใหม่แล้วเหมือนมันจะทำงานขึ้นมาดีขึ้นถ้าเราเพิ่มเบสเราก็แตะเพิ่มเบสขึ้นมานะครับ สามารถปรับแต่งเสียง Equalizer ได้เองนะครับ หรือจะเลื่อนตรงนี้เอาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโหมดภาพยนตร์อะไรต่างๆนะครับมันก็จะมีความแตกต่างในการปรับพวกเ, เสียงความคมชัดการสนทนาอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะฮะหรือว่าเราจะปรับแต่ง เองนะครับเป็นโหมดกำหนดเองก็ได้นะฮะสามารถกำหนดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับเอาไปเล่นถึงจะไม่มีโหมดเกมเพื่อนๆก็สามารถใช้โหมดกำหนดเองตรงนี้นะครับแล้วก็ไป ใช้กับการเล่นเกมได้เลยนะครับ แอปตัวนี้ก็เป็นการใช้งาน ง่ายๆแค่นี้เองเพียงขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือการ flash ไฟล์ใน Magisk Manager นะครับให้ตามลำดับนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ